สวัสดีครับทุกคน มีคนถามผมมาใน inbox ครับหลายท่านว่า เทคนิคอะไรที่จะทำให้เราสามารถ คิดนอกกรอบนะครับกับหน้าที่หรือโปรเจกต์ที่ได้รับมอบหมายนะครับจากหัวหน้างานหรือจาก องค์กรที่เราทำงานอยู่ได้นะครับ ผมมีเคล็ดลับนะครับดีๆมาบอกท่านนะครับ อันดับแรกนะครับผมเชิญชวนทุกท่านถามตัวเองครับว่า ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้อย่างที่เราต้องการ ในโปรเจกต์ใหม่นี้นะครับ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ถ้ามีคนแย้งครับว่า โปรเจกต์เนี้ยทำไม่ได้หรอก ต้องใช้งบประมาณเยอะ นะครับ ผมก็จะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ถามเขากลับไปว่า ถ้า เรามีงบไม่จำกัด คุณจะทำอะไรได้ และอาจจะมีคนในทีมงานนะครับ บอก ขึ้นมาว่า งานเนี้ยเป็นโปรเจกต์ใหญ่ ต้องมีคณะกรรมการนะครับมาร่วมแสดงความคิดเห็น นะครับมาร่วมประชุมไม่มีใครมีเวลา ผมก็เชิญชวนทุกท่านนะครับถามเขากลับไป ว่า ถ้าคณะกรรมการมีเวลาเข้าประชุม เราหรือคุณ จะให้เขาทำอะไรบ้าง ลองใช้เทคนิคพวกนี้ดูครับผมเชื่อว่านะครับ คำพูดบางคำพูดของเรานะครับจะทำให้ นะครับกรอบความคิดของทีมงานแม้กระทั่งตัวเราเองนะครับสามารถทำสิ่งต่างๆได้นะครับได้เพิ่มขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม นะครับ เชิญติดตามคลิปดีๆนะครับ ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ